Good morning จ้าโอ้เสียงไม่ค่อยมีเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ไปศาลนะคะจำเลยนะคะจำเลยแต่งตั้งให้เสมียนทนายมาขอเลื่อนนะคะแต่ว่าศาลให้เลื่อนอ่านัดถามค้านนะคะก็โชคดีนะคะศาลให้สืบ เบิกความโจทก์โอ้ยโจทก์เสียงแหบหมดเลยค่ะโอ้สนุกมากเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ก็ข่าวดีนะคะ เอฟ ซี ได้ข่าวว่าจำเลยโกหกนะคะจำเลยบอกว่าโอ้ยเพิ่งได้รับหมายนะคะยังหาเงินแต่งตั้งทนายไม่ทันเลยค่ะขอเลื่อนนะคะ แต่ศาลท่านก็เมตตานะคะค่อยมาถามค้านเอานะคะวันประกันตัว <laughs> นะคะโจทก์ก็เลยมีความสุขมากค่ะพาไหว้พระนี่ค่ะวันนี้ตื่นเช้านะคะโอ้ยสวยมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูวิวสิคะสวยมากเลยชีวิตดีๆค่ะก็เมื่อวานภารกิจเป็นโจทก์ที่ตลิ่งชันก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะใครที่รอจองกฐินอยู่ชัยโยได้เลยเตรียมได้เลยนะคะ อย่าลืมมาเตรียมเลี้ยงฉลองป้าอึ่งด้วยนะคะก็ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ นัดต่อไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วก็ข่าวดีนะคะยี่สิบสามมิถุนายนก็ นกยักษ์ตัวแรกค่ะที่สระบุรีนะคะจำเลยก็คงจะเหมือนเดิมค่ะมาขอเลื่อนขอเลื่อนแต่เลื่อนไปแล้วนะคะข่าว ข่าวอ่านะ นี้ยี่สิบเอ็ดมิถุนาเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสามมิถุนาเลื่อนไม่ได้แล้วนะจ๊ะจะมาเออเลื่อนไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะตามสไตล์นะคะเมื่อวานศาลท่านก็รู้ว่าจะมาเลื่อนเพื่อประวิงเวลานี้ศาลไม่อนุญาตนะคะในในโจทก์กับ ทนายโจทก์มาแล้วศาลก็ไล่เบิกความไปเลยค่ะชัยโย นะคะ เลื่อนให้แต่ทนายของจำเลยนะคะมาถามค้านวันนั้นนะคะถามปุ๊บก็ ศาลอาจจะสั่งประทับรับฟ้องเลยนะคะเพราะเมื่อวานศาลดูหลักฐานเห็นชัดและศาลก็บอกว่า เอ่อจุดจุดจุดโอ้ยอย่าเล่ามากเลยเดี๋ยวจำเลยจะเป็นลมนะคะศาลเห็นศาลดูแล้วศาลก็แบบว่าสองท่านนะคะศาลสองท่านคุยกันแล้วก็ยิ้มนะคะ <laughs> ทนายเราก็หัวเราะกันนะคะมีความสุขมากกันในห้องยกเว้นเสมียนคนเดียวค่ะแบบว่า เดินเข้าเดินออกแบบว่าอย่างว่าเนาะเราก็เข้าใจเนาะเขามาทำตามหน้าที่ <laughs> ทำตามหน้าที่หน้าที่หน้าที่ ทำตามหน้าที่ก็ข่าวดีนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานที่กลับมาไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า คุยเยอะนะคะอืมคุยกันเยอะนะคะคุยกับศาลเบิกความกับศาลด้วยคุยกับทนายคุยกับ อ่าญาติคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ค่ะก็เลยเสียงไม่มีไม่ได้หนีไปไหนนะจ๊ะก็เห็นบางคนขึ้นมาหลอกลวง เอฟ ซี นะคะ ทั้งที่แบบว่าไปให้เสมียนบอกศาลว่าเออยังไม่มีเงินจ้างทนายค่ะเพิ่งได้รับหมายนะคะท่านค่ะเพิ่งได้รับหมาย <laughs> ท่านเปาบุญจินเหมือนรู้ทันก็เลยบอกว่า การจะเลื่อนหรืออะไรอยู่อำนาจของศาลศาลอาก็เมตตานะให้โอกาสนะคะให้ทนายมานะคะวันนั้นถ้าทนายไม่มาก็นะคะระวังหมาย หมายอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ภาษากฎหมายอึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องอึ่งไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆ <laughs> รู้แต่ว่าโจทก์เบิกความไปเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแต่เมื่อวานนะจ๊ะจำเลยจ้า จำเลยจะบิดยังไงก็เป็นผลดีด้วยค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อวานนะคะทนายจำเลยไม่มาก็เลยไม่มีใครมาถามค้าน <laughs> ทนายโจทก์ถามชิวๆท่านเปาบุญจิ้นช่วยถามด้วยนะคะยืนยันชัดเจนว่ายืนยันใช่ไหมว่าเอ่อ เอ่อน้องกอไก่ขอไข่คนเดียวกันบอกว่ายืนยันค่ะท่านยิ้มใหญ่เลย <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะที่เล่าไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเล่าไม่ได้เอาเป็นว่างานนี้นะคะใครที่จองกฐินผ้าป่านะคะ <laughs> น้องนางบ้านนาของเรานะคะใครที่จองกฐินผ้าป่าบ้านนาของเรานะคะเตรียมเลยค่ะนะคะเพราะว่า ส่วนมากจำเลยจะเลื่อนนะคะบอกเลยค่ะจำเลื่อน ของป้าอึ่งสองหมายนี้ก็เลื่อนทั้งสองหมายเลื่อนไปอีกประมาณสี่สิบห้าวันทั้งสองหมายแต่ไม่เป็นไรค่ะรอได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนกยักษ์ตัวที่สามก็จะออกให้เลื่อนไป <laughs> สงสัยงานนี้จะมีการเบิกตัวที่เรือนนอนมาแน่ๆเลยเพราะว่า ทนายของผัวเมียสวนมะม่วงก็เอาไปแล้วล่างเลยนะคะบอกทนายนะคะเดี๋ยวจะบอกทนายหลังบ้านดีว่ายื่นได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเล่าหลังบ้านดีกว่าเล่าหน้าบ้านไม่ได้ ส่วนข่าวดีนะคะได้ข่าวว่านะคะ มีผู้ชายรูปหล่อนะคะ <laughs> รูปหล่อใจดี แจกซองกฐินให้น้องนางบ้านนานะคะไปสองซองนะคะแถวไหนนะอะไรบุรีบุรีนะทันทันทันอะไรนะ <laughs> เอออ่าจังหวัดอะไรนะจังหวัดทัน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 บุรี <laughs> ธัญญาอ๋อธัญญาอ๋อนะคะ ได้ข่าวว่านกสองตัวนะคะอันนี้ฝันนะคะเออคุณผู้ชายรูปหล่อไม่ได้บอกนะอีสันก็ฝันมาหนอกมโนไปเรื่อยละเพราะว่าเวลาขึ้นศาลนะคะอีสันชอบฝันกันแล้วก็อยู่กับพระกเจ้า <laughs> โอเคนะคะเสียงก็ไม่มีสดชื่นแต่เช้ากันเดี๋ยวไปชงกาแฟก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูอีกนะคะ <laughs> วันนี้จะไปเที่ยวไหนรอชมนะคะเนี่ยอากาศสวยมากท้องฟ้าสวยเหมือนฝนจะตกหรือเปล่านะ